เขมรออกมาร้องห่มร้องไห้ ว่าไม่อยากเป็นศัตรูกับคนไทยนะครับ ว่าอยากรักคนไทยเหมือนเดิม กลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม ออกมาร้องไห้ขอความเห็นใจจากคนไทยนะครับ บ่าวยอดอยากถามความคิดเห็นของพี่ๆ คนไทยที่มีเขมรออกมาร้องขอแบบนี้ คนไทยจะยอมไหมครับ เดี๋ยวบ่าวยอดจะเปิดคลิปให้ดูครับ
อันนี้น้องเฮงพูดตรงๆ นะครับ น้องเฮงไม่อยากให้มีเรื่องราวกับไทยกับกัมพูชาเลยนะครับ ประเทศไหนก็ตามครับผม น้องเฮงไม่อยากให้มีการสงครามเกิดขึ้น เพราะว่าการสงครามมันไม่มีอะไรดีขึ้นครับ มีแต่การสูญเสียนะครับ ชีวิตคนเรานะ ที่เกิดมาเป็นคนชาตินี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่รู้ว่าเราทำบุญกี่ร้อยกี่พันชาติ ถึงจะเกิดมาเป็นคนในชาตินี้นะครับ เราเองน่าจะทำดีให้กัน จับมือกัน รักกัน ทำไมบนโลกนี้ทำไม่ได้หรอครับ
โอ้โห นะครับท่านผู้ชมนะ ออกมาเขาเรียกว่าเรียกร้องกับคนไทยนั่นแหละครับว่า ไม่อยากเป็นศัตรูกับคนไทยนะครับ ไม่อยากให้ไทยกับเขมรเนี่ยทะเลาะกันนะครับ แล้วก็ขอคนไทยว่าแค่นี้นะครับ ทำไม่ได้หรอครับนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยอาจจะทำได้นะครับ เพราะคนไทยก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจอยู่แล้วนะครับ แต่บ่าวยอดเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยเหมือนสุนัขข้างทางอ่ะ มันก็อาจจะมีค่ามากกว่าก็ได้ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่าเขมรอยากจะมาขอคืนดีกับคนไทย มันก็คงจะเป็นไปได้ยากมากๆ นะครับ ซึ่งบ่าวยอดเองเนี่ยมาอยู่ประเทศไทย 9 ปีนะครับ พูดตามตรงว่าทั้งสำนึกบุญคุณประเทศไทย แล้วก็โอกาสที่ดีๆ ประเทศไทยมอบให้เนี่ย ถึงแม้ว่าโอกาสเหล่านั้นน่ะนะครับ จะไม่ใช่ เขาเรียกว่าฟรีๆ ก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นมาทำงานเนี่ย เราเอางาน เขาเรียกเอาแรงแลกเงินนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสจากประเทศไทย เหมือนบ่าวยอดไม่มีโอกาสจากประเทศไทย บ่าวยอดก็อาจจะ เขาเรียกว่าไม่มีอยู่มีกินเหมือนทุกวันนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งคำว่าการไม่มีอยู่มีกินเนี่ย คนลาวที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ย บางคนเนี่ยจนมากๆ นะ เหมือนบ่าวยอดเนี่ยแทบว่าจนมากๆ นะครับ นะ คือก็มีโอกาสที่ได้รับสิ่งดีๆ จากประเทศไทยนี่แหละครับนะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับนะ คนไทยนะครับ เขาไม่ได้เป็นคนแข็งกระด้างนะ แต่พวกคุณทำให้เขาเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยนะไม่ใช่ประเทศที่อ่อนแอนะครับ เมื่อในคุณบอกว่าคุณอยากจะสู้นะครับ คุณก็บอกว่าไทยไม่ดี เมื่อคุณบอกว่าอยากจะขอคืนดีกับประเทศไทยนะครับ กลับบอกว่า คุณไม่ต้องการศึกสงคราม มันไม่ใช่คุณไม่ต้องการหรอกครับ คือคุณสู้ไทยไม่ได้นะครับ เขมรเนี่ยยอมรับว่าเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับ แม้แต่เรื่องสื่อต่างๆนะครับ เพราะคนไทยไม่ใช่มีแค่คนไทยนะครับ ที่จะปกป้องนะ คนลาว ถือว่าหลายพันคนนะ เฉพาะอินฟลูนะครับ หลายพันคนนะ ที่ทั้งเคยมาทำงานในประเทศไทย และไม่เคยมาทำงานในประเทศไทยนะ ต้องพูดตามตรงว่าทั้งที่เคยมาและไม่เคยมา เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องมาอยู่ประเทศไทย เขาก็รู้ได้แล้วว่าประเทศไหนเป็นประเทศที่จอมปลอมนะครับ อย่างบ่าวบิลลี่นะครับ ที่เป็นอินฟลูใน TikTok นะ เขาก็ไม่เคยมาประเทศไทย ไม่เคยมาทำงานนะ แต่อาจจะเคยมาเที่ยว แต่ไม่เคยมาทำงาน เขาก็ยังเข้าข้างประเทศไทย และก็หลายๆคน เพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณมองว่าคนนู้นนะครับ คนนี้ไม่ดี มองตัวคุณ และถามว่าคนไทยอยากเป็นพี่น้องกับเขมรไหม บ่าวยอดขอพูดได้เลยว่าไม่นะครับ คนไทยไม่หรอก แต่เพื่อความชัวร์ เอาถามพี่ๆคนไทยว่า กรณีที่ร้องไห้มาแบบนี้นะครับ ออกมาพูดเศร้าๆแบบนี้นะ อยากจะขอคืนดีนั่นแหละครับนะ กลับมารักกัน กลับมาพูดกันดีๆ เจรจากันดีๆ เหมือนเดิมไม่ได้หรอครับ เขาพูดคำนี้ออกมานะครับนะ ซึ่งบ่าวยอดได้ฟังแล้วเนี่ย ทำไมมันขัดแย้งกันเลยครับนะ ซึ่งมันเยอะนะ วีรกรรมไอ้หนุ่มเฮงเนี่ย แต่บ่าวยอดอาจจะนำขึ้นมาให้ดูไม่ได้ อย่างเช่นหมิ่นเบื้องสูงนะครับ แล้วก็บูลลี่นะครับ ที่มันไม่สามารถที่จะนำขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนนะครับ คนไทยนะครับ ตัดสินช่วยกันว่าเขมรเนี่ยนะ ตอนนี้คนไทยนะครับ ยังจะ เขาเรียกว่าให้อภัยนะครับ มาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม แบบที่เฮงเขมรคนนี้ต้องการได้หรือเปล่านะครับ อยากฟังความคิดเห็นของคนไทยนะครับ ว่ารู้สึกยังไงที่มีคนเหล่านี้นะครับ ที่เห็นแก่ตัวท่านผู้ชมนะครับ คือพูดแบบนี้พูดเต็มปากเลยว่าเห็นแก่ตัวนะครับ คือทำไมถึงบอกว่าเห็นแก่ตัว เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการนะก็คือตัวคุณนะครับ มีผลประโยชน์นะครับ บอกว่าอยากจะให้เจรจากันดีๆ คุยกันดีๆ แล้วก่อนหน้านี้ทำไมต้องยิงมาใส่ปั๊มน้ำมัน มาใส่เซเว่นนะครับ โรงพยาบาลนะ แล้วบางคนก็ถือขั้นจะว่าอยากขอมารักษาที่โรงพยาบาลไทย แบบนี้ก็มีนะครับ ทั้งที่ไม่เคยนะครับนะ ไม่เคย ให้อะไรกับคนไทยเลยนะครับ มีแต่ทำร้ายจิตใจ แต่พอมาวันนี้กลับขอโอกาสนะครับ กลับขอนู่นขอนี่นะครับ ขอเพื่ออะไรครับนะ ขอเพื่ออะไร ในเมื่อว่าคนไทยนะครับนะ ในเมื่อว่าคนไทยเนี่ยเขาไม่เคยทำร้ายใครก่อน มีแต่พวกคุณทำร้ายคนไทย แต่พอคุณสู้ไทยไม่ได้ กลับวันนี้มาขอความเห็นใจนะครับ กลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ ก็มีร้องไห้นะครับ เหมือนเขาเรียกว่า ออซอออซออะครับนะ เหมือนกับว่าเอาน้ำตานะครับ เป็นบทละครเพื่อจะให้คนไทยเนี่ยเห็นใจนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเขารู้ว่าคนไทยมีน้ำใจ เพราะว่าเฮงคนนี้ก็ทำงานกับคนไทยนะครับ 18 ปีนะครับนะ ทำงานกับคนไทย 18 ปี แต่ไม่เคยสำนึกเลยนะครับนะ ไม่เคยสำนึกเลยครับ แล้วเหตุไฉนล่ะครับ ประเทศไทยถึงจะยังเปิดโอกาสให้คนเขมรอยู่นะครับ ขนาดคนอยู่ 18 ปียังไม่สำนึก ไม่ว่า 18 ปีอยู่ผืนแผ่นดินไทยอ่ะ 40 ปี ก็ยังอยากได้อะครับนะ มันก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นมันเป็นของไทย แต่ก็ยังอยากได้นะครับ ทำไมประเทศไทยไม่ให้ ถ้าหากว่าประเทศไทยจะเอาคืนน่ะ ก็หาดินแดนให้อยู่ใหม่นะครับ เขาบอกไว้นั้นนะ คนเขมรนะ คือจากสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องราวที่มันแย่เกินไปสำหรับแนวคิดของคนเขมรนะครับ คนไทยมองว่าสิ่งที่คุณอยากต้องการน่ะ มันน่าละอายมากเกินไป เพราะฉะนั้นอย่ามาต้องการในประเทศไทยเลยครับนะ คนไทยพอแล้วกับเขมรครับ สวัสดีครับ